การวาดสี่เหลี่ยมแบบเพิ่มความหนาของเส้น เราก็พิมพ์ rec ก็คือ rect enter นะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ w w enter เราต้องการความหนาเท่าไหร่นะครับ เช่นหนึ่งเราต้องการหนึ่งเราก็พิมพ์หนึ่งกด enter คลิกจุดแรกของสี่เหลี่ยมจุด A ดึงเมาส์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็คลิกอีกทีนึงนะครับ ก็คือจุด B แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มความหนานะครับ อีกทีนึงนะครับ ถ้าเราจะลบ คลิกที่เส้นกด delete พิมพ์ R E C Enter W Enter ตัวนี้จะเป็นค่าความหนาเดิมครั้งก่อนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการหนามากขึ้น เช่นเราก็พิมพ์สอง Enter คลิกจุด A คลิกจุด B เราก็จะได้สี่เหลี่ยมที่มีเส้นความหนามากขึ้นแบบนี้นะครับ สำหรับคำสั่ง เขียนรูปสี่เหลี่ยมแบบเพิ่มความหนาของเส้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ